ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC soonthornchai ครับในวันนี้ผมพามาพบกับชาวประมงท่านหนึ่งนะครับผมหน้าตาหลายท่านอาจจะคุ้นถ้าได้ติดตามช่องของ soonthornchai ครับนี่ก็เป็นชาวประมงนะครับ ผันจากชาวประมงก็เป็นเชฟเป็นพ่อครัวนะครับ สวัสดีครับคุณจำรัดครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ได้แหนี่จะไปลงแหที่ไหนเอ่ย
วันนี้จะไปลงสระนี่ดูสระโรงเรียนครับ
อ้าว อ๋อที่เคยลงคลิปแล้วได้ไปค่อนข้าง หลายแกงเลยนะ
มาลองดูวันนี้อากาศมัน แดดร่มลมตก
แดดร่มลมตกแล้วก็มีลมนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ครับ ดูว่ามันจะ
อ่ะเดี๋ยวตามไปครับ พอได้ไหมเนาะ
มัน
วัดอุ้ย โอ้นี่มีเบ็ดติดมาด้วยครับ อันตรายทีเดียวฮะเนี่ย
ติด ไปบ้านไหนติดเลยก็เลยเอามา
โอ้โหนี่ครับ
มีคนขโมย
มีคนขโมยหวานนะฮะเนี่ย
ขโมยตกนั่นแหละ
อ๋อเอาออกไหมครับ
เอาเลย เพิ่งแต่
โหอันตรายมากครับเนี่ยฮะเกี่ยว ตามผิวหนังเนี่ยโอ้โห อันตรายมากหรือว่าไป ตามบ่อนะครับอันตรายเลย
อยู่ในบ่ออะไรนี่
อันนี้
ดีนะที่มันติดแหก่อน
นี่ ครับติดแหจากในบ่อนะ โอ้โหนี่อันตรายมาก สิ่งที่ควรระวังเลยนะครับเนี่ย อ่ะแล้วก็มาตามติด ชาวประมงท่านนี้กัน ก็เลาะเข้าไปในป่าลึกแล้วนะครับ ด้านหลังโรงเรียนนะที่เดิมที่เก่าที่เดิม ฝนก็เพิ่งจะตกเมื่อคืนนี้ครับผม พื้นที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างครับแนะนำมาใต้คลิปหรือว่า ทักทายกันมาได้ครับผม อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำเก่านะฮะลึกก็ประมาณ น่าจะเกือบ10 เมตรได้ นะบ่อน้ำเก่า ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับเนี่ย มาตำแหน่งเดิมครับ นี่ครับ ดูทักษะลีลานี่ครับผู้มีประสบการณ์ครับ ปลาก็จะมาหลบอยู่บริเวณอย่างเงี้ยครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหหวานแตกดีมาก โอ้โหทุกท่านเห็นแล้วนะครับ ปลาต้องบอกว่า บ่อนี้ปลาค่อนข้างเยอะ มีปลาอะไรบ้างครับ คุณจำรัดครับมีปลาอะไรบ้างครับบ่อนี้เท่าที่เคยจับได้ปลาช่อนมีไหมฮะ
ก็มี
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
มีไหมฮะ
มี
ปลาบู ปลาบูเห็นนะครับปลาบูเห็นแล้ว ในวิธีการนะครับ ก็จะเก็บที่ปากแหนะครับซึ่ง เป็นโซ่อยู่ใช่ไหมเป็น โซ่ที่มีน้ำหนักหน่อย กด ป้องกันปลาเขาหลุดออกตามขอบนะ ต้องระวังยุงกันด้วยนะตรงนี้ ขณะนี้เวลา อีก10 นาทีก็จะ4 โมงนะครับผม ดูว่า เชฟของเราเนี่ย จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน กับความตั้งใจ ปีนี้ต้องบอกว่า เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าค่อนข้างแล้งนะครับผม ตอนนี้น้ำอีกบ่อหนึ่งก็แห้งไปเลยนะครับ ก็จะมีบ่อเล็กที่เคยทำคลิป นะที่ข้างๆกันตรงนี้ครับก็มีปลาค่อนข้างเยอะ ปลาตะเพียน ไม่เจอเจอนะครับแล้วก็มี ที่ได้ปลานิลแล้วก็ปลาช่อน บ่อนี้ก็จะมีปลาดุกด้วยใช่ไหมครับ มีปลาดุกด้วยนะครับเนี่ยมีปลาหลากหลาย เป็นปลาธรรมชาติบางปีก็น้ำสูงหน่อยก็จะมี ปลาจากแหล่งน้ำภายนอกเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ย เอามาลุ้นครับว่าแหแรกนี่จะเป็นยังไงครับ มีสัญญาณดีไหมครับ มีโอกาสไหมครับมาลุ้นกัน
เจอไม้ครับ
เอาละครับมีโอกาสไหมครับดูครับ โอ้ติดเต๋าอ่ะครับติดเต๋าอ่ะครับ <laughs> เป็นเศษกิ่งไม้
เจอขอนไม้ใหญ่
เจอขอนไม้ครับผม อันนี้ก็เป็น ผักกระเฉดน้ำถูกต้องไหมครับ
ตาม
ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ของปลานะครับตรงนี้ กุ้งฝอยก็มีนะครับเนี่ยมาลุ้นว่ามีอะไรบ้างแหแรกครับ ก็ยังไม่สำลิดผลแน่นอนเพราะดูไปแล้ว เป็นใบไม้ กิ่งไม้
ปลาหนุ่มนั่น
ปลาอยู่ฝั่งไหนครับโอ้เห็นไหมครับผุดแล้ว นะครับปลาผุด ต้องใจเย็นครับผมลองลอยสังเกตดู
ลงผิดที่ เดี๋ยวจะได้ลงเลย
มาคอยลุ้นแหที่สองกันครับ เดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการเตรียมแหสำหรับ การหว่านนะ เบื้องต้นเลยครับผม ทำกี่ทบยังไงครับผม ก็คือต้องคลายแห ให้ตรงนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผม สะบัดเอาเศษ
แล้วแต่ถนัดนะครับอันนี้ก็
วัชพืชคนถนัดซ้ายคนถนัดขวาก็จับคนละแบบอันนี้ตานี่ ถนัดจับ
ขวา
ขวาก็จะประมาณนี้ครับผมกี่ทบครับผมอันนี้แหยาวเท่าไหร่ครับ
9 ศอก
อันนี้แห9 ศอก นะ
นี่หนึ่งสาม
แล้วก็จะมีนี่ครับมี เขาเรียกว่า
ลูกแห
ลูกแหนะครับเพื่อ ถ่วงน้ำหนักที่ปากแหไว้
แล้วก็ใส่
นี่ครับนี่ครับม้วน แล้วก็พาดไปยังศอกแบบนี้ นะพอประมาณนะครับนี่ครับ เห็นแล้วครับผมนี่ครับแล้วก็จะ เปิดปากแห ไว้ประมาณนี้แล้วก็วิธีการเหวี่ยงฮะเอาดูครับเจอแล้วครับผมจับตาดูให้ดีครับว่าจะแตกดีขนาดไหน เจอพิกัดแล้วครับ นี่ครับดูครับดูครับดูครับ โอ้โหแตกดีมากครับโอ้โหน่าจะนิดเดียว อาจจะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้เหมือนกระโดดออกไป แต่ไม่เป็นไรครับมาลุ้นกันต่อไป ไม่ทันนะครับผม เมื่อกี้เห็นเลยนะ ต้องใจเย็นครับเดี๋ยวมาดู เขาก็จะมาเล่นอยู่ประมาณตำแหน่งประมาณนี้ครับ ฝนก็เริ่มโปรยปลายเปาะแปะลงมาบ้างแล้ว
เมื่อกี้ปลากระสู้
ปลาอะไรนะครับ
ปลากระสู้
ปลากระสู้ มาลุ้นว่าจะติด หรือเปล่าครับแหที่สองครับผม มีสู้มือครับไม่แน่นะครับผมเนี่ย มีสู้มือครับผมไม่แน่นะ แต่มาลุ้นกัน โอ้น้ำนิ่งดีเหมือนกัน ฝนเริ่มจะโปรยปลายมาบ้าง ไม่หนักครับผม แต่เมื่อคืนนี้ตกมาหนักแต่ไม่นานนะฮะ ก็พอได้รดน้ำต้นไม้ได้บ้าง
ไม่ทันปลา
ได้ไหมเอ่ย เอาละครับ มี ให้ลุ้นอยู่ อ่ะ โอไซส์นี้เลยนะครับที่ค่อนข้างจะมีเยอะ เอาละครับมาแล้วตัวแรกครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับผม ใช่ไหมครับหนึ่งตัวครับเป็นปลาอะไรครับปลาตะเพียน
ปลาขาว
อ๋อปลาขาวครับผมดูกันชัดๆนี่
ปลาขาวตัวนี้เขาเรียกปลากินข้าว
ปลากินข้าว ทำไมถึงได้ชื่อนั้นครับผม
มัน
ไปปลูกในนาครับ
ถ้ามีรวงข้าวนะครับมันจะชอบกินรวงข้าว
อ๋อเป็นปลาชอบกินรวงข้าว นี่ครับไซส์นี้เลย เอาไปประกอบเมนูอะไรได้บ้างตาไซส์เนี้ย
อันนี้ก็ทอด
ทอดนะทอดกรอบหรือว่าต้มซดน้ำแกงก็ได้เนาะ
ต้มได้ครับ
เหมาะเลยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ลุ้นแหต่อไปครับผม เอามาดูครับแหที่3ครับหวานไปแล้วครับโอ้โหแตกดีมากเลยครับผม น้ำนิ่งๆครับมาลุ้นกันครับ เอาละ อู้ไม่แน่ครับนี่นะครับเห็นแล้วครับผุดๆอยู่ตรงนั้นครับ น่าจะโดนแล้วแหละ2แล้วครับผมสังเกตเลยนะครับผม เหลือแค่มันลุ้นกัน2ตัวน่าจะใหญ่พอสมควรใช่ไหมครับ เอาละ มีลุ้นครับแผลนี้ครับ มีลุ้นครับผม เอาละ
ว่าจะไม่ลงนะเนี่ย
เอาละครับนักล่าของเราก็ถอดเสื้อแล้วตอนนี้เอาจริงแล้ว แหที่3นี่เอาจริงละ ตอนนี้ก็จะดำน้ำเพื่อไปกดตรงที่เป็นลูก เป็นลูกแหครับ กดไว้ไม่ให้ปลาหลุดออกไปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไม่แหนะเมื่อกี้
น้ำก็ลึก ประมาณเมตรหนึ่งได้ไหมครับผม น้ำลึกไม่ลึกมากเพราะต้องบอกว่าปีนี้น้ำค่อนข้าง น้อยฝนแรงด้วยนะครับ มีโอกาสไหมครับเมื่อกี้เห็นผุดละนี่ครับนี่นะฮะ จุดนี้ก็มีผุดนะครับผมเนี่ย
มาอยู่นะ ใช่มันออกแล้วบ่
อันนี้ก็ต้องระวังพวกเศษไม้นะครับ ถ้ามีเศษไม้ก็จะ แหก็จะลงไม่ติดพื้นดินไม่ถึงพื้นดินนะครับก็ อาจจะมุดหนีไปได้นะครับ
ลูกแหค้างอยู่กับ
อ๋อนี่ครับก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะเป็นยังไงครับ
ยังยักษ์
เอาละครับเผลอแป๊บเดียวครับขึ้นมาแล้วตัวแรก ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ปลาอะไรตา ตัวที่สองมาแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ
มัน
มีลุ้นเจองู หรือจะเป็นปลาไหล <laughs> เอาละครับงานนี้ แต่ที่แน่ๆได้แล้วหนึ่งตัวครับแหที่สามนะครับผม นะมาลุ้นกัน เนี่ยถือว่าแหล่งน้ำนี่ ถ้ามีแหล่งน้ำถือว่า support ได้ทุกเรื่องครับไม่ว่าทำการเกษตร หรือการเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สามารถ ทำเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็น ไร่นาสวนผสมหรืออะไรได้หมดเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องมีแหล่งน้ำ ที่เพียงพอต่อการ ทำการเกษตรนะ
ไม่แย่เลย ไม่โดนอีกเลยโดนครั้งเดียวจบ
นี่ก็จะเป็นการใช้ ส่วนต่างๆของร่างกายสัมผัส ดูว่ามี ปลาอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย หรือประมาณใช้ สัญชาตญาณนะ นี่คือต้องบอกว่าประสบการณ์นะครับ คือการทอดแหหรือหว่านแหเนี่ยก็ เนี่ยครับต้อง พื้นที่ต้องโล่งนิดนึงนะไม่มีเศษของกิ่งไม้ อาจจะทำให้ แห ฉีกขาดได้นะครับก็ ปลาก็สามารถมุด หนีไปได้ครับ เรามาลุ้นว่าจะมีตัวโตๆให้ได้ลุ้นหรือเปล่าแหสามนะครับเนี่ย ผ่านไปประมาณ20นาทีครับผม ได้ไป2ตัวแล้ว แหที่3ครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับผมเป็นปลาช่อน โอ้โห นี่ครับผม นี่ครับที่ผุดเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหปลาช่อนเลยครับเนี่ยปลาธรรมชาติ นี่ฮะ แหที่3ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เอาละครับ3ตัวครับ20 นาทีครับได้ไป3ตัว ต้องใช้เวลาใจเย็นนิดหนึ่ง เอาละครับมาลุ้นตัวที่3ดูครับผม แหที่3ตัวที่3ครับผมโอ้โห เป็นปลาอะไรครับ ปลาช่อนอีกแล้วครับผม เอาละ โอ้โหถือว่า เริ่มมาแล้วครับ ฝีมือดีเลย นะ ได้ปลาช่อนนะแต่ไซส์เล็กลงมาหน่อยนึงครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาครับเชฟ4ตัวครับ เอาละครับผม มีโอกาสอีกไหมครับ เอาละครับมีเฮฮาอีกแล้วครับงานนี้ลุ้นกันครับ
ยัง
ตอนนี้ได้ไปแล้ว อย่างละ2นะครับผม ปลาขาวเนาะปลาขาว2ปลาช่อน2แล้วครับผม นะในแห3เนี่ยครับ มาลุ้นกันครับผม เอาละครับมาลุ้นกันครับผม อันนี้ตำแหน่งนี้ค่อนข้างลึกต้องดำน้ำนิดนึง
พอเนาะ
โอเคครับผมมาลุ้นกันครับผม จะ big size แค่ไหนตัวนี้
ไม่ ปลาขาวหลุดไปแล้ว
เป็นปลาขาวใช่ไหม เอาละ
เดี๋ยวไปเอาปลาทางนู้น
ไม่เป็นไร เอาละ
ไปเอาปลานิลก่อน
บ่อทางนู้นนี่ตา
ไม่ตรงนี้แหละ
อ๋ออยู่เดี๋ยวมีลุ้นปลานิลนะครับแถวนี้
มีแหล่งมันอยู่
เป็นแหล่งของปลานิลเลย ปลานิลก็เป็นปลาที่น่าเลี้ยงเพราะเป็นปลาที่กินพืชนะครับ น่าเสียดายครับเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับผม มาสรุปผลงานกันครับ ประมาณ1 ชั่วโมงครับได้ปลาอะไรบ้างครับโอ้โหเนี่ยฮะ ปลากาปลาขาว ปลานิลแล้วก็มีปลาช่อนอีก4ตัวนะครับ โอเคครับขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ